One Day Trip จาริกเส้นทางบุญในมิติศาสนาวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวทางน้ำ ชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง แถมได้เข้าวัดทำบุญอีกด้วยค่ะ งานนี้อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งใจ ได้ท่องเที่ยวภายใน1วัน ครบจบในวันเดียว เริ่มต้นกันที่จุดที่เราจะลงเรือค่ะ สถานที่แห่งนี้คือพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณปากน้ำโจโลแห่งนี้ ต้องบอกว่าสถานที่ดังกล่าวมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ครั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งพระยาวชิรปราการ ได้ตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา เพื่อไปรวบรวมไพร่พล กอบกู้เอกราช จึงได้สร้างพระสถูปแห่งนี้ไว้เป็นอนุสรณ์สถานที่พระองค์ทรงยกทัพผ่านในปีพุทธศักราช 2310 ค่ะ หลังลงเรือล่องไปตามแม่น้ำบางปะกงจุดแรกที่เราจะไปไหว้พระกันคือวัดปากน้ำโจ้โล้ตั้งเด่นสง่าสวยงามคือโบสถ์สีทองแห่งนี้ค่ะ พระอุโบสถหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ทาสีทองทั้งหลังไม่ว่าจะเป็นภายในหรือนอกตัวอุโบสถงดงามตระการตาเป็นอย่างมาก และไฮไลท์ของวัดปากน้ำโจ้โลนอกเหนือจากอุโบสถสีทองแล้วก็คือการลอดใต้ฐานพระประธานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เวลาเดินให้เดินเวียนทางซ้ายและเดินทะลุออกมายังฝั่งขวาของพระประธานขณะที่ลอดไปนั้นก็จะมีบทสวดมนต์ให้ภาวนาอธิษฐาน ทั้งนี้ก็เพื่อให้จิตใจสงบนั่นเอง นอกเหนือจากทั้งสองจุดที่กล่าวไปแล้วยังมีสถานที่สำคัญสำคัญภายในวัดอีกหลายจุดซึ่งทุกท่านควรแวะเข้ามากราบไหว้กันค่ะ ออกจากวัดปากน้ำโจ้โลเราใช้เวลาล่องเรือประมาณ10นาทีค่ะเราจะถึงพุทธพรหมยานหนึ่งเดียวในฉะเชิงเทราที่ต้องนั่งเรือเข้ามาไหว้พระ ใช่แล้วค่ะวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในเกาะน้ำจืดแห่งเดียวของจังหวัดฉะเชิงเทรา ไฮไลท์ของวัดนี้คือการเดินทางเข้าออกต้องใช้เรือเพียงเท่านั้น วัดแห่งนี้โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมสีขาวตัดสีทองโดยวัดพุทธพรหมยานตั้งอยู่ในเกาะลัด มีเนื้อที่ประมาณ20ไร่เศษ มีศาสนสถานที่สวยงามบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการไหว้พระในวัดแห่งนี้ต้องใช้ลูกแก้วเทียนแพรในการไหว้ทดแทนการจุดธูปเทียนบูชา โดยวัดแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมลำดับต้นๆที่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเดินทางมาปฏิบัติธรรมกันอีกด้วยค่ะ ออกจากวัดพุทธพรหมยานเรายังคงล่องเรืออยู่ในแม่น้ำบางปะกงตลอดสองฝั่งริมน้ำยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนอยู่ค่ะ เราใช้เวลาล่องเรืออีกประมาณ15นาทีก็จะมองเห็นพระพิฆเนศองค์ยืนองค์สำริดสำเร็จสมปรารถนาตั้งเด่นตระหง่านริมแม่น้ำบางปะกงเลยค่ะ สำหรับอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนภายในอุทยานประดิษฐานองค์พระพิฆเนศเนื้อสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความสูงถึง40เมตรรวมแท่นประดิษฐานโดดเด่นท่ามกลางธรรมชาติของสวนเกษตรของชาวบ้าน ประติมากรรมของพระพิฆเนศองค์นี้มีสิ่งที่โดดเด่นคือพระหัตถ์ทั้ง4ถือพืชพันธุ์และธัญญาหาร และที่พระบาทมีหนูกอดลูกมะพร้าวซึ่งมีความหมายคือความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินซึ่งบริเวณรอบองค์พระพิฆเนศมีซุ้มจัดบูชาพระพิฆเนศติดๆกันค่ะสามารถกราบไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้าผู้ประทานโชคลาภ ออกจากอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนเราต้องนั่งเรือย้อนกลับมาอีกคุ้งน้ำหนึ่งค่ะเพื่อเดินทางต่อไปยังวัดสมานรัตนารามเชื่อว่าวัดนี้หลายๆคนเคยเดินทางมากราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขกันบ้างแล้ว แต่การเดินทางมากราบไหว้ทางเรือนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่จะได้ชมทัศนียภาพตลอดสองฝั่งน้ำบางปะกงโดยการเดินทางจากอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนมาถึงวัดสมานรัตนารามนั้นใช้เวลาประมาณ50นาทีค่ะ ระหว่างนั่งเรือเหมือนใช้เวลาไม่นานสองฝั่งน้ำทัศนียภาพยังคงสวยงามและมัคคุเทศก์นำทางก็ให้ความรู้ตลอดเส้นทาง วัดสมานรัตนารามเป็นวัดที่มีพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในโลกองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขสูง16เมตรยาว22เมตรเนื้อชมพูลักษณะกึ่งนั่งนอนตะแคง โดยรอบฐานมีพระพิฆเนศ32ปางให้ได้ขอพรสักการะ ความหมายของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขคือความสุขสบายความสุขบริบูรณ์มั่งคั่งพร้อมทุกด้านรื่นรมไร้ทุกข์ไร้ความเศร้าหมองมีโชคลาภจะนำความสุขสบายมาสู่ผู้บูชาถือเป็นมหามงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วย เราออกจากวัดสมานรัตนารามไปต่อยังวัดสาวชะโงก โดยเรานั่งเรือย้อนกลับมาประมาณ 20 นาที เราก็ถึงวัดสาวชะโงกแห่งนี้ค่ะ สำหรับวัดสาวชะโงกมีหลวงพ่อเหลือองค์ใหญ่ที่ตั้งเด่นสง่าหน้าวัด ให้พุทธศาสนิกชนได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร โดยภายในวัดยังมีมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง เจดีย์หลวงพ่อเหลือและศาลแม่เฒ่า ที่ประชาชนเดินทางมาแล้วต้องขอพร และได้รับพรสมดังหวัง วัดแห่งนี้มีตำนานเล่าขานถึงสาวคนหนึ่งที่ชะโงกหน้ารอเจ้าบ่าวที่แหกขันหมากมาทางน้ำ ก่อนเจ้าสาวจะชะโงกหน้าตกลงจากบ้านจนเสียชีวิต พ่อเจ้าสาวจึงยกที่ดินเพื่อสร้างวัดแห่งนี้ ชาวบ้านจึงต้องตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดสาวชะโงก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ความโด่งดังของหลวงพ่อเหลือนอกจากเป็นพระนักพัฒนาและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ก็ยังมีชื่อเสียงในเรื่องการปลุกเสกวัตถุมงคล โดยเฉพาะปลัดขิก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นปลัดขิกอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ วัดสุดท้ายที่เราจะเดินทางไปกันคือวัดโพบางคล้า เราใช้เวลาล่องเรือประมาณ 40 นาทีก็สามารถจอดเทียบท่า แน่นอนวัดแห่งนี้นอกจากจะมีโบราณสถานที่เก่าแก่แล้ว ยังมีค้างคาวแม่ไก่เกาะอยู่ที่ต้นโพเป็นจำนวนมาก วัดโพบางคล้าแห่งนี้สร้างขึ้นสมัยใดไม่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย มีวิหารเก่าแก่อายุหลายร้อยปี ทรงจตุรมุขสมัยอยุธยาตอนปลาย หลังคามุงด้วยกระเบื้องเกล็ดเต่า ต่อมาหลังคาเกิดพังทลายลง ทำให้ต้องสร้างหลังคาขึ้นใหม่แทนของเดิม เมื่อปีพุทธศักราช 2541 ปัจจุบันวิหารแห่งนี้มีเฉพาะฝาผนังปูน และพระพุทธรูปปางไสยาสน์เท่านั้นที่ยังคงเป็นของดั้งเดิม ซึ่งบรรยากาศโดยรอบร่มรื่นและเต็มไปด้วยต้นไม้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ One Day Trip จาริกเส้นทางบุญทางน้ำ ได้ท่องเที่ยวในหลากหลายมิติ ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุข เติมเต็มชีวิต ชาร์จพลังก่อนกลับไปทำงานหลังช่วงวันหยุดกันค่ะ